ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ cheriie จาก KiddoRecords นะคะ ขอเสียงปรบมือเบาๆหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณรู้สึกไหม ว่ามีใครที่แอบมองคุณอยู่ จะติดไรไหม ถ้าฉันขออนุญาตเฝ้าดู สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ร้องได้ช่วยกันนะมา ฉันชอบเผลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ อยากที่จะรู้ ว่าวันนี้คุณรอพบใคร ส่วนชีวิตฉัน วันนี้พบรักแล้วรู้ไหม สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม ว่าฉันรักคุณแล้วหมดใจ สวัสดีค่ะเชอรี่จาก KiddoRecords ค่ะ เย้ วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ ที่นี่ที่ไหนที่ The Mall Ngamwongwan นะคะ <laughs> ปรบมือกันอีกสักทีได้ไหมคะวู้ฮู้คนปรบมือขอให้ถูกหวยวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ เป็นแบบว่าการส่งท้ายปีที่มีความสุขมากนะคะไหนวันนี้มีใครมาหาหนูบ้างไหมคะ มีนะเนี่ย มีอยู่เราก็ใช้ได้ ฉันจำหน้าได้หมดเลยไปงานวันเกิดหนูกันหมดเลยนะเนี่ยน่ารักอะ <laughs> ส่วนใครนะคะที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ หนูชื่อเชอรี่นะคะ มาจากค่าย KiddoRecords นะคะ ก็เป็นศิลปินหญิงเดี่ยวโอ้แนะนำตัวแบบชีวประวัติในวิกิพีเดียมาก เป็นศิลปินหญิงเดี่ยวที่เพิ่งเดบิวต์ในปี 2024 นะคะ เพลงแรกมีชื่อว่า เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> รีบมาก <laughs> ก็วันนี้ก็จะร้องเพลงของตัวเองหลาย ๆ เพลงเลยนะคะ แต่ว่าก็เพิ่ง ทำงานว่ะ <laughs> เพิ่งแบบว่าปล่อยเพลง อุ้ยขอโทษที่ขำเป็นตัวเองไปนิดนึงนะคะ <laughs> เพิ่งแบบเริ่มปล่อยเพลงหรือว่าทำงานในสิ่งนี้จริง ๆ นะคะ ก็คือปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ก็ วันนี้เลยรู้สึกว่า เอ้ย เป็นการแบบมัดจบสิ้นปีได้ดีมากๆว่า เอ้ย ฉันเป็นนักร้องจริงๆเนี่ยฉันมีงานมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เวลาได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ก็หวังว่าคนฟังจะได้รับความสุขไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสุขหรือเพลงเศร้านะคะ ก็ตั้งใจร้องทุกๆเพลงนะคะ วันนี้ก็เตรียมมาหลากหลายอารมณ์นะคะ เป็นบ้ากันไปเลยนะคะ <laughs> ก็สำหรับเพลงต่อไปนะคะ ก็ ไม่ใช่เพลงของเชอรี่นะคะ แต่ว่าเป็นเพลงที่ชอบฟังมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรู้จักกันนะคะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนที่มาดูเนี่ย บางคนไม่รู้จักเราเนาะ ก็เลยเตรียมเพลงที่แบบทุกคนน่าจะร้องไปด้วยกันได้ให้แบบว่าเรา ไปด้วยกันได้นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีบางคนไม่รู้จักนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขอความช่วยเหลือให้ทุกคนช่วยกันร้องง่ายๆนะคะ เพลงต่อไป มันจะมีท่อนที่ทุกคนช่วยกันได้แน่นอนนะคะ มันจะร้องว่า ชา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  ชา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  ได้ไหมคะทำได้ไหม จะ sound check กันหน่อยได้ไหมสามารถไหมช่วยหนูหน่อยได้ไหมใครเมื่อกี้ยกมือว่ามาหาหนูต้องร้องนะอ้าวหนึ่งสองสามอ้าวชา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  ชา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 สุดยอดอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหมจ้าดาดาดาจ้าดาดาดายากไปปะ <laughs> ง่ายอยู่นะจ้าดาดาดาจ้าดาดาดานะอ่ะหนึ่งสองสาม จ้าดาดาดาจ้าดาดาดา ถูกเปล่าเนี่ย <laughs> ถูกจริงปะเนี่ย
<laughs> ถูกอยู่นะคะก็
จ้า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  จ้าดาดาดาจ้าดาดาดา แค่นี้ โอเค ไปกันเลย จ้าจ้าจ้าผิดคีย์ด้วยจ้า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  จ้าดาดาดาจ้าดาดาดา อีกรอบเมื่อกี้ช่วยกันไป มาจ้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 า จ้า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  จ้าดาดาดาจ้าดาดาดา คำถามที่ใครต่างค้นหาความหมายที่แท้ของคำว่า ความรัก และฉันก็เป็นหนึ่งคนนั้นอยากถามและคอยจะได้เจอกับคน รัก และในวันนี้เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร ก็ความรัก มันเป็นของขวัญลึกๆของใจ เธอถามว่าหน้าตา เป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ โอ้ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้ One two three ช่วยกันชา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  ชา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  ชาดาดาดาชาดาดาดา โอ้ อีกรอบชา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  ชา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  ชาดาดาดาชาดาดาดา และในวันนี้เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร ร้องได้ช่วยกันได้นะคะ One two ก็ความรัก มันเป็นของขวัญลึกๆของใจ เธอถามว่าหน้าตา เป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ โอ้ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขมีความแค่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอก็ความรัก มันเป็นของขวัญลึกๆของใจ เธอถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ โอ้ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้ ชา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  ทำดีๆ เราเป็นดารา จบยัง คำถามนะคะจากทอฟฟี่นะคะ เย้ เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปอยู่ในช่วงเวลาเหล่านั้นได้แล้วนะคะ แต่ว่า เราไม่เคยลืมทุกๆเรื่องที่เคยเกิดขึ้น เลยนะคะ ก็ อุ๊ย เข้าเพลงเร็ว หนูอยากอวดก่อน มีใครเคยเลื่อน TikTok แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีฟ้า อยู่ในลานจอดรถ <laughs> แล้วก็ร้องเพลงความทรงจำไหมคะ มีบ้างเนาะ เป็นหน้าม้าซะส่วนใหญ่ <laughs> ก็เป็นผลงานในปีนี้ที่อาจจะไม่ใช่ Official อะไรมากมาย แต่ยอดวิวเยอะที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ มีคนดู อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สาวด้วยนะคะ <laughs> ขอโทษทีค่ะ <laughs> บังเอิญเจอพี่สาวคนสวย ก็หนูร้องเพลงในลานจอดรถนะคะ มียอดวิวถึง 7 ล้านวิว หนูภูมิใจมากอ่ะ หนูไม่เคยทำอะไรแล้วมียอดวิวเยอะก็ ปรบมือ <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือต้องไปร้องเพลงในลานจอดรถแล้วนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะก็จะร้องเพลงนั้นนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันไม่เพราะเท่าในลานจอดรถก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า reverb มันสู้กันไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> แต่หนูก็จะตั้งใจร้องให้เต็มที่ค่ะ ไปกันเลยดีกว่า วันเวลาที่ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุข ฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอเสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ แต่ความทรงจำยังคอยยังให้คิดถึงเธออยู่ จะทำสักเท่าไหร ให้เธอรู้ว่าใจของฉัน ยังจำเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอจะอยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยยังอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงตาสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ จะทำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง เมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ ติดอยู่ในช่วงเวลา ฉันน่าจะใช้ ยังยืนที่เก่า คงตาสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ จะทำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง เมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ ก็เธอจะอยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอย
ขอบคุณค่ะ ความทรงจำนะคะจากสองคนเลย จากมัสกิเทียพี่วีแล้วก็หนังเรื่องอยากกลับบ้านนะคะ <laughs> มีใครดูเรื่องอยากกลับบ้านหรือยังคะ สนุกเนาะหนูชอบมากเลยอ่ะ <laughs> อยากพูดอีกแล้ว พูดเยอะมาก เป็นหนังไทยที่สนุกที่สุดในปีนี้เลยอ่ะ ใครยังไม่ดูนะคะ ขอแนะนำค่ะ แค่นี้ละกันสั้นๆพอ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน อ่ะ เราก็ดำดิ่งลงมานะคะ เพลงต่อไป อ่ะสามเพลงที่ผ่านมายังไม่ใช่เพลงของตัวเองนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงหลังๆกับ cheriie แล้วนะคะ เหลืออีก 2 เพลง ซึ่งอีก 2 เพลงที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นเพลงของ cheriie เองนะคะ ก็อาจจะมีบางคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเคยฟังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้ว แวะเข้ามาดูหรือว่ากำลังขึ้นหรือลงบันไดเลื่อนอยู่นะคะ เราได้ยินเสียงนะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้จักเพลง 2 เพลงต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นเพลงต้นฉบับของ cheriie เองนะคะ ก็อยากจะอวดนิดนึงว่าหนูแต่งเองด้วยนะคะ แล้วก็แบบทำเองกับเพื่อนๆนะคะ ก็ชื่นชอบนะคะ สามารถตามไปฟังกันได้วันนี้ถือโอกาสมาฝากผลงานกันแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักกันวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็ถ้าชอบเพลงของหนูก็ฝากด้วยนะคะ ส่วนคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็ฝากฟังอีก <laughs> ฟังอีกเยอะๆ ให้หนูไปยอดวิวเยอะๆเลยนะคะ ก็เพลงต่อไปก็ เป็นเพลงที่ มันไม่สามารถอ้อมค้อมได้เลย หนูอกหักนะคะ หนูก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะคะ <laughs> มันไม่สามารถเล่าเป็นเรื่องอื่นได้ ก็ มอบให้กับทุกคนนะคะที่ จะสิ้นปีผ่านไปจะขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ เราก็ ยังลืมคนที่เรารักมากๆไม่ได้นะคะ แม้ว่า เขาคนนั้นนะคะ จะไปมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วนะคะ โดยที่เรายังอยู่ที่เดิมค่ะ ก็ใครที่ยังติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเหมือนที่เราฝันค่ะ
เธอจากไปแล้วไปกับความรักที่ฉันยังมี ฉันยังอยู่ ตรงนี้ อยู่อย่างคนคนที่ไม่มีสิทธิ์ จะไปคิด เมื่อชีวิตเธอเดินทางไปได้ดีต่อให้เรา เคยใกล้ชิดกันเพียงใดก็ไม่มีความหมายก็จะหายไปตลอดกาลเพียงอยากถามเธอ สักครั้ง จากไปแล้วเธอเป็นอย่างไร อยากรู้ เมื่อเธอได้พบกับเขา มีความสุขดี หรือเปล่าเข้ากันได้ดี หรือเปล่า ได้เจอความรักที่เธอวาดฝันหรือเปล่าที่ฉันไม่เคยให้เธอได้ จับมือกับเขา ให้นานให้เธอได้พบกับ รักที่เป็นนิรันดร์ จากตัวฉันที่เป็นได้เพียง แค่ความฝัน เพราะฉัน ไม่ได้หวังอะไรอีกแล้วเหลือเพียงแค่ความหวังดี อยากให้เธอมีชีวิตที่ต้องการก่อนจะหายไปตลอดกาลเพียงอยากถามเธอสักครั้ง จากไปแล้ว เธอเป็นอย่างไร อยากรู้ เมื่อเธอได้พบกับเขา มีความสุขดี หรือเปล่าเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ได้เจอความรักที่เธอวาดฝันหรือเปล่าที่ฉันไม่เคยให้เธอได้ จับมือกับเขา ให้นานให้เธอได้พบกับ รักที่เป็นนิรันดร์ จากตัวฉันที่เป็นได้เพียงแค่ความฝัน ความรักครั้งก่อนของฉัน ก็จะมีรักครั้งใหม่ ที่ดีงาม มีความสุขดี หรือ เปล่า เข้ากันได้ดี หรือ เปล่า ได้เจอความรักที่เธอวาดฝันหรือเปล่าที่ฉันไม่เคยให้เธอได้ จับมือกับเขา ให้นานให้เธอได้พบ รักที่เป็นนิรันดร์ หากเป็นอย่างนั้นฉันคงดีใจ หมดเวลาแล้วฉันคงต้องไป อาจมีบางครั้งที่นั้นเสียดาย แต่ไม่ เป็นไร
ขอบคุณค่ะ เหมือนที่เราฝันนะคะจาก cheriie เองค่ะ ฝากเพลงด้วยนะคะ เป็นซิงเกิลเกือบล่าสุดที่ปล่อยไปนะคะ ซิงเกิลเศร้าสุดล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงว่าเหมือนที่เราฝันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกันนิดนึง เพราะว่าหนูดีใจจริงๆที่วันนี้ได้มาที่นี่แล้วก็ได้เจอทุกคนเราได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังเป็นภาพที่แบบ ความฝันของเราก็คืออะไรแบบนี้แหละค่ะทุกคนก็ขอบคุณ The Mall ด้วยนะคะ ขอบคุณ The Mall ที่ให้โอกาสพวกเรา KiddoRecords ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณ The Mall Lifestore Ngamwongwan นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรา KiddoRecords นะคะมา ได้มาร้องเพลงได้มามอบความสุขให้ทุกคนผ่านเสียงเพลงในวันสิ้นปีแบบนี้นะคะ ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆนะคะ แล้วก็สถานที่ก็ดีเพลงก็ดีคนก็ดีนะคะ <laughs> สุดยอดดีไปหมดเลย <laughs> ปรบมือหน่อยค่ะปรบมือหน่อยค่ะ โอเคก็ดีใจจริงๆนะคะ ที่วันนี้ได้มาเจอทุกคนนะคะ ก็หวังว่าเพลงที่ร้องไปทุกเพลงนะคะ จะทำให้ทุกคนมีความสุขยาวไปถึงวันข้ามปีได้นะคะ ไม่ว่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือเพิ่งเจอกันนะคะ วันนี้ดีใจจริงๆที่ได้ร้องเพลงให้ฟังนะคะ ก็เดินทางถึงเพลงสุดท้ายนะคะ เพลงสุดท้ายก็เป็นเพลงที่เชอเขียนให้กับคนที่เชอรักนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จริงๆอยากให้ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกรักและขอบคุณทุกคนที่ยืนแล้วก็ฟังเพลงเราจนจบนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ดีต่อคนที่เป็นนักร้องคนหนึ่งมากๆเลยนะคะ ก็ <laughs> เพลงต่อไปมอบให้ทุกคนนะคะ ชื่อเพลงว่าเธอตลอดไปค่ะ
ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้เราได้ พบกัน ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้ รักกัน เพราะเธอ คือคน ที่เปลี่ยนให้ฉันนั้นดี กว่าเดิมและการ มีเธอ มันดีกว่าไม่มี อยู่แล้ว อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวันอยากแบ่งปันเรื่องราวให้กันแค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน เธอได้ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักสวยงามเพียงใดแม้ในวันที่ดีร้าย เคียงข้างกันไม่เปลี่ยนไป จะทำทุกสิ่ง ให้รักของเราอยู่แสน จะทำทุกอย่างอยู่เคียงข้างเธอไม่ไปไหน เพราะเธอ คือคน ที่เปลี่ยนให้ฉันนั้นดี กว่าเดิมและการ มีเธอ มันดีกว่าไม่มี อยู่แล้ว ใครร้องได้ช่วยกันได้ไหมคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อยากมีเธอได้ทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน เธอได้ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักสวยงามเพียงใด แม้ในวันที่ดีร้าย เคียงข้างกันไม่เปลี่ยนเธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เป็นคนเดียวที่ฉันจะจับมือไว้ ไม่ปล่อย เธอคือคนที่ฉันตามหา เข้ามาเพื่อเป็นคนสุดท้ายของใจ เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เธอคือคนที่ฉันตามหา เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เธอคือคนที่ฉันตามหา ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้เราได้ พบกัน ขอบคุณค่ะ